เบื้องหลังความอร่อย อยู่ที่ผัก โอ้หอมมากเลย หอมมากหอมมาก อ๋อข้าวจี่ทอด เอาครับ อันไหน ข้าวจี่ทอด นี่นะครับข้าวจี่ทอด ข้าวจี่ทอด แต่อันนี้ไม่ใช่ข้าวจี่ทอด อันนี้คือ ข้าวจี่ปิ้ง
ยังไม่ปิ้ง
จีปิ้ง ปิ้งย่าง
เบื้ องหลังความอร่อย อันนี้ข้าวที่สุกแล้ว ข้าวเหนียว
เพื่อผัดมาเอ็ด
โหหอมมากเลย
ลงทานคือ
อันนี้คือ รวมๆกันใช่ไหมครับ หลาย ๆ อย่างมันถึงได้เหลืองหอม
เหลืองจากฟักทอง
หรือกับ อ๋อเหลืองจากฟักทอง
อันนี้มันง่ายมันง่าย
อันนี้กะทิ กะทิเอาไว้เติม เพื่อจะให้มันให้มันให้หอมอร่อย ครับให้มันหอมอร่อย โอ้ตอนนี้กำลังนวด
ใส่กะทิ ผสมฟักทอง
ไม่ธรรมดานะเนี่ยต้องมีประสบการณ์สูงมากเลย
ท้องเส้นนี่มีละลาย ท้องเส้นนี่มีละลายคือหอมแต่ตามที่เย็นไม่ได้ ท้องแท้
ข้าวจี่ทอดนะครับ อันนี้ อร่อยมากเลย หอม มีทุกอย่าง
ไปตั้งโรงทานแล้ว ถึงเชียงใหม่เชียงราย
อ๋อ นี่เติมกะทิ
ไม่ลงได้เหรอ เลิกไป
เพิ่มความมัน ความสนุกสนานด้วยกะทิ
อันนึงเขาคนกินมาแล้ว หวานมัน
อร่อยแน่นอน
เสื้อน้ำตาลจังหน่อยบอก
มากกว่าน้อยบาลาย
เดินมาหาลูกได้ไหม
โอ้ ผักบุ้งสำหรับแกงเทโพ คงจะน่ากินมากเลยนะครับ
สะอาดทุกขั้นตอน ผ่าน QC ไม่ได้เอามือเปล่า
ไม่ ต้องกลัว
ฟัน
ของแท้ ทำจากมือ อร่อยหอมหวานมัน
ไปกินน้ำขาวมากเลยน้ำขาวนั่นนี่แน่นะ
ของแท้ต้องทำจากมือใช่ไหมครับ ไม่ผ่านเครื่อง
ทำกับมือแน่ๆ
ค่อยล้างดูเขาก็จุ่มดูก่อนนี่นะ
อันนี้
ข้าวจี่
เขาจะปิ้งอย่างนี้แหละข้าวจี่จะปิ้ง
เอาไปปิ้งอ๋อ
เอาไปปิ้งอันนี้ไม่ใช่ทอด
ครับ
อันที่เอามาแล้วเขาทอด
อ๋อที่มาทอด
มีเรื่องของผู้หญิงผู้ชายจ้ะอย่าเบิร์ด
นี่เหรอคือแยกผู้หญิงผู้ชาย
อันนี้มือปิ้ง
อันหน้าไปทางนี้หน่อยค่ะ
ถ่ายพริกหยวก
อ๋อนี่พริกหยวกนะ
จ้า
นึกว่าพริกยักษ์ คล้ายๆกัน อันนี้ถ่านทำอะไรครับข้าวจี่
ปิ้งข้าวจี่
อ๋อ
เตา
โอ้
เตาไว้ก่อน
ว่าจะมาถ่ายข้าวจี่ แต่เจอข้าวอะไรเนี่ย อ๋อเจอคั่วก่อน คั่วหอม หอมแท้เลยนะเนี่ย หอมหวาน ข้าวจี่แท้ ข้าวจี่แท้
ถ่ายวิดีโอ
ใช่ครับถ่ายวิดีโอ
ร้อยอร่อย
เพราะว่า ไม่เคยถ่ายวิดีโอไว้ให้ดู
ปิ้งไม่ทันเลย
ไม่ทันปิ้งหรือว่าปิ้งไม่ทันครับ
ปิ้งไม่ทัน
ไม่ทันปิ้งก็หมดแล้ว
อร่อยอร่อยปิ้ง
เดี๋ยวค่ะมานั่งเฝ้าอยู่จีไม่ต้อง ถ้ามันปลาแรมปลาแรมนั่นแหละมันอร่อยปลาแรมปลาแรมเป็นไง กลมกล่อมเข้ากันเค็มหรือหวานหรืออะไรก็มัน
น่าเกลียด
ทุกอย่าง
พูดกับเสื้อเด้พี่เสื้อทานบอกจุ่มนี่น่ะ
ใส่ข้าวจี่
อ่อน
แต่ได้เจอหอมด้วย <laughs> หอมข้าวจี่ อันนี้นะครับของแท้ครับ ได้กลิ่นหอม
ไม่ได้ทานเดี๋ยวจะงานรถฟังกระโล
อันนี้ก็เทศ
หอม
ตัวนั่นละ
หอมข้าวจี่ อันนี้คือหอม อันนี้คือข้าวจี่เขาเรียกว่าหอมข้าวจี่ อ๋อ
นึ่งบอน
นึ่งบอน
เตรียมออกแล้ว
อันนี้มือตำใช่ไหม นี่ตำอะไรครับ ตำหมากอะไรตำหมากข้าวจี่
ส้มตำส้มตำ ตำส้มตำ
นี่นะเนี่ย
ลงยูทูบ